7. มิคลุทกะเปตะวัตถุ เรื่องเปรตพรานเนื้อ พระนารทเถระถามเปรตตนหนึ่งว่า 478 ท่านยังหนุ่มมีเทพบุตรและเทพธิดาห้อมล้อม งามด้วยกามคุณทั้งหลายซึ่งทำให้เกิดความกำหนัดยินดี ได้เสวยเหตุแห่งทุกข์ในกลางวัน ชาติก่อนท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ เปรตนั้นตอบว่า 479 เมื่อชาติก่อนข้าพเจ้าเป็นพรานเนื้อ มีฝ่ามือเปื้อนเลือดเป็นคนหยาบช้าทารุณ อยู่ที่เขา คิริพชะ เป็นที่น่ารื่นรม ใกล้กรุงราชคฤห์ซึ่งน่ารื่นรม 480 ข้าพเจ้ามีใจประทุษร้ายในสัตว์ที่มีชีวิตจำนวนมาก หยาบช้าทารุณอย่างยิ่ง ชอบเบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่สำรวมเที่ยวไปเป็นนิจ 481 ข้าพเจ้านั้นมีสหายใจดี มีศรัทธาเป็นอุบาสกคนหนึ่ง เพราะเขาเป็นผู้เอ็นดูข้าพเจ้า จึงห้ามอยู่บ่อยๆว่า 482 พ่อเอ๋ย อย่าได้ทำชั่วเลย อย่าได้ดำเนินทางผิดเลย ถ้าสหายปรารถนาความสุขเมื่อตายไป จงงดเว้นการฆ่าสัตว์ซึ่งเป็นการไม่สำรวมเสียเถิด 483 ข้าพเจ้าฟังคำของเขาผู้หวังดี มีความเอ็นดูด้วยประโยชน์เกื้อกูล แต่ไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของเขาทั้งสิ้น เพราะเป็นคนไม่มีปัญญา ยินดีในบาปมาช้านาน 484 เขามีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน แนะนำข้าพเจ้าให้ตั้งอยู่ในความสำรวมด้วยอนุเคราะห์อีกว่า ถ้าท่านจะฆ่าสัตว์ในกลางวัน ในเวลากลางคืนจงงดเว้นเสีย 485 ข้าพเจ้านั้นจึงฆ่าสัตว์แต่เฉพาะกลางวัน กลางคืนเป็นผู้สำรวมงดเว้น เพราะฉะนั้นกลางคืนข้าพเจ้าจึงได้รับการบำรุงบำเรอ กลางวันประสบทุกข์ถูกสุนัขรุมกัดกิน คือ 486 กลางคืนได้เสวยทิพยสมบัติด้วยผลแห่งกุศลกรรมนั้น กลางวันฝูงสุนัขดุร้าย พากันวิ่งเข้ามากัดกินข้าพเจ้ารอบด้าน 487 ชนเหล่าใดมีความเพียรเนืองๆ เอาธุระในพระศาสนาของพระสุคตอย่างมั่นคง ข้าพเจ้าเข้าใจว่า ชนเหล่านั้นแหละได้การบรรลุอมตะบท ซึ่งปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้อย่างแน่นอน มิคลุทกะเปตะวัตถุที่7จบ